สวัสดีครับ ก็ <coughs> เรียกว่า คนสนใจกันพอสมควรเลยนะครับ กับเจ้า สามหกหนึ่ง Flame 2 ET รุ่นนี้นะครับ กับรองเท้าซ้อมมีของจากทาง สามหกหนึ่ง ซึ่งก็หลายท่านก็รอรีวิวเจ้าตัวนี้อยู่ คือผมจะบอกว่าผมเพิ่งวิ่งกับมันไปได้แค่ ห้า กิโลเอง คือ พอดีว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไปเที่ยวมานะครับ เพิ่งจะกลับมาเที่ยวจากเที่ยวเมื่อวานก็เลยยังไม่ได้ลองเพิ่มเติมนะครับ อ่า คู่นี้ จากที่ผมได้ไปลองแล้ว ผมสามารถบอกได้อย่างหนึ่งก็คือมันเป็น สามหกหนึ่ง ที่ นุ่มนวลและเป็นมิตรที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่ เลยในการที่แบบอยากเข้าวงการ super shoe สักครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่อยากจะแบบ ไปเล่นพวกรองเท้าคาร์บอนเพราะกลัวเรื่องแรงสะท้อนว่ากล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงพอหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าอยากได้งบประมาณที่จำกัดหน่อย แต่ว่าอยากได้รองเท้าที่มันดูหล่อเท่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์นะครับ คือ จะบอกว่ามันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของรองเท้าคู่นี้ที่ผมชอบ นะครับอ่ะเริ่มเลยก็คือ upper upper จะเห็นว่าผมบอกตั้งแต่ครั้งที่แล้ว upper มันบางคือ upper เป็นแบบชั้นเดียวนะที่มองทะลุเลยนะครับมัน มันดีแล้วการล็อกส้นแบบนี้มันมี heel cup ที่ค่อนข้างจะ แข็งแรงเลยทีเดียว ตรงนี้ทำให้ผมนึกถึง Endorphin Speed เลยคู่นี้มีหลายจุดที่ทำให้ผมนึกถึง Endorphin Speed นะครับ อ่าก็คือเนี่ยอย่างแรกที่อย่างที่บอกคือ upper และการล็อกเนี่ยแบบเนี้ย มันดีมันอยู่มันไม่เหมือนตัว U นะครับที่ใส่แล้วจะหลุดแต่ว่าถามว่า upper จุดที่ผมไม่ชอบมีไหมมีครับคือ ลิ้นอย่างเดียวเลยคือลิ้นหนาเกินไปและใหญ่เกินไปตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันบางลงจะดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็มีความคิดอยู่ว่าหรือผมจะเอาไปร้านเย็บผ้าแล้วไปบอกป้าเขาว่าป้าครับเลาะนวมออกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะทำหรือไม่ทำเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีรูร้อย liner loop มาให้นะครับก็เป็นผลดีมากๆเลยแล้วก็พอมันผนวกเข้ากับ heel cup ที่ดีขนาดนี้มันไม่มีการ หลุดเลยนะครับ upper การระบายอากาศสำหรับผมผมว่ากลางๆเพราะว่า รูมันเยอะก็จริงแต่รูมันไม่ได้ถือว่าเป็นรูที่ใหญ่นะครับแล้วก็อ่ายังไงอะ ลิ้นที่มันหนาเนี่ยเนี่ยลิ้นอีกละลิ้นเป็นปัญหาจริงๆนะครับมันทำให้รู้สึกว่าหลังเท้ามันร้อนนิดนึงกับ อ่า insole insole ของเดิมอ่ะมันจะเป็น insole ที่บางมากไอ้ที่หนามากๆหนามากๆแล้วมันเป็นเหมือนฟองน้ำคล้ายๆ insole ของ Altra Duo หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้นนะครับมันจะหนาๆ และมัน ร้อนนะครับแล้วมันทำให้มันหนืดนิดนึงเวลาที่เราจะเร่งเวลาจะอะไรเงี้ยคือคู่นี้ผมลองวิ่งนะครับใน pace ห้าปลายหกต้นอย่างเงี้ยคือวิ่งสบายมากวิ่งสบายไม่มีสะเทือนเลยทีนี้ผมอยากเร่งให้มันดีขึ้นใน pace ห้าต้นๆเนี่ยผมเลยเปลี่ยนเอา insole ของเจ้า สามหกหนึ่ง Fuel Future ซึ่งบางมากๆมาใส่นะครับตัวนี้หลายคนบ่นว่า insole มันบางผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสลับกันมันน่าจะพอดีนะครับก็เลยลองเอามาใส่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองวิ่งนะแต่เท่าที่ลองใส่เดินๆดูไปเที่ยวใส่ไปเที่ยวด้วยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคือมันไม่หนืดแล้วมันไม่ร้อนฝ่าเท้าละแล้วอย่างที่ผมบอกว่าคู่นี้มันจะค่อนข้างแน่นกระชับที่บริเวณหน้าเท้าใช่ไหมครับส่วนหนึ่งมันเกิดจาก insole ที่มันหนามากๆพอเราเปลี่ยนอย่างนี้เราได้พื้นที่ของ อ่า toe box กลับคืนมา ก็จะใส่สบายมากยิ่งขึ้น แถมน้ำหนักลดไปลงไปประมาณ สิบห้า กรัมเลยทีเดียวนะครับ กับการเปลี่ยน insole เพราะของเดิมหนักมากหนักประมาณ ยี่สิบห้า กรัม หรือ ยี่สิบเจ็ด กรัมเนี่ยแหละประมาณนี้เปลี่ยนอันนี้มันเหลือแค่ สิบ กรัมเองมันน้ำหนักมันลดไปเยอะนะครับ ตัวโฟมไอ้ ซี คิว ที Quick ตัวเนี้ยผมตอนแรกผมสงสัยว่ามันเป็นโฟมตัวเดียวกับ Quick Flame ซี คิว ที ใน Flame สอง สองจุดห้า หรือเปล่า แต่พอใช้งานจริงแล้วผมพบว่ามันเป็นโฟมคนละตัวกันครับ โดยโฟมตัวนี้มันจะมีความ เอ่อ หนึบๆกว่า มันจะมันจะฟูน้อยกว่า มันมีความแน่นกว่า แน่นไม่ใช่แข็งนะครับ มันคือเนื้อโฟมมันมีความแน่นเวลาเรากดให้เรานึกถึงเวลาเรากดเยลลี่กับมัชเมลโล่อะซึ่งมันจะมีความแน่นแตกต่างกันใช่ไหมครับ แต่เยลลี่ทุกท่านก็รู้ว่าไม่ได้แข็งเนาะ ประมาณนั้นเลย มันจะหนึบๆนิดนึง ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันเสริมในเรื่องของความมั่นคงได้ดีนะครับ ไอตัวโฟมตัวเนี้ย แล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีมาก คือวิ่งไปไม่มีแรงสะเทือนขึ้นมาเลย โฟมที่ทำให้ผมนึกถึงอย่างเงี้ย ผมนึกถึงโฟม Boost ของ Adidas นะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความเบากว่าโฟม Boost อยู่ พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นของเขาเนี่ยแผ่น Quick Balance ที่เป็นแผ่นไนลอนไฟเบอร์กลาสตัวเนี้ยนะครับ ผมว่ามันเป็นแผ่นที่ดีนะ คือมันมันมีความแข็งประมาณนึง แต่มันไม่สะท้าน มันมีความดีดมากกว่าแผ่นอของ Endorphin Speed หนึ่งนะครับ ดีดกว่า แล้วก็เสริมความมั่นคงได้ดี มีการส่งแรง Meta Rocker ที่ดีนะครับ <coughs> ตัวเนี้ยวิ่งสบายนะครับ คนที่วิ่งไม่เก่งก็วิ่งกับตัวนี้ได้ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องฝืนต้องอะไรมาก แล้วก็ค่าตัวมันแบบพันหกพันเจ็ดพันแปดแล้วแต่ช่วงมันถูกมากเลยนะ คือผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเลยกับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเอาไปวิ่งนะครับ กับ insole ใหม่สักห้าโลแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แต่เบื้องต้นคือมันเป็นรองเท้าที่ไหลดีนะครับ แบบทำรอบขาก็ได้ ระยะก้าวไม่ได้ยาวมาก ไม่ความเด้งมีให้รู้สึกแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหดึงดังเลยเหมือนกับ Flame สามอะไรงั้นนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลผมว่านุ่มนวลที่สุดแล้วในบรรดา สามหกหนึ่ง ที่ผมใส่มาไม่ว่าจะเป็น Flame สอง สองจุดห้า สามจุดศูนย์ อ่า Furious Furious Future แล้วก็ สอง อี ที สอง อี ที จะนุ่มนวลที่สุดนะครับ นุ่มนวลเลย คล้ายๆเวลาเราใส่ Ultra Boost อย่างนั้นนะมันจะนุ่มๆอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่นุ่มยวบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมไปวิ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเอามาต่อในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วิ่งเสร็จแล้วเย็นนี้กับเจ้า Flame สอง อี ที นะครับ โดยที่อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่าวันนี้ผมเปลี่ยน insole ของมัน โดยผมเอา insole ของเจ้า สามหกหนึ่ง Furious Future มาใส่นะครับ ซึ่ง insole ของ Furious Future เนี่ยมันจะมีความบางมากๆเลยนะครับ บางเลยเบาเลย คือรองเท้ามันเบาลง แต่ว่าผมจะรู้สึกว่ามันสูญเสียคุณสมบัติบางอย่างของเจ้า Flame สอง อี ที ไป อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในเพจว่ามันเป็นรองเท้าที่นุ่มนวลนะครับ ไม่รู้สึกถึงแรงสะท้านไม่รู้สึกถึงแผ่น แต่ว่าพอเราใส่ insole ที่บางลงปุ๊บ Insole เดิมของมันที่เป็นฟองน้ำอะ ไอตัวนั้นมันช่วยซับแรงให้เราและช่วยให้มีความนุ่มนวลใต้ฝ่าเท้า แต่พอเราเอา insole ที่มันบางมากๆไปใส่ มันกลายเป็นว่ารองเท้ามันแน่นขึ้นแล้วยุบตัวน้อยลง งงไหมครับ คือ คือตัวโฟมของมันอะที่ผมบอกว่าโฟมมันดูมีมวลแน่นกว่าตัวของ Quick Flame ซี คิว ที เนี่ยพอมันเจอ insole ที่มันบางไม่ช่วยซับแรงอะมันเลยเจอกับตัวโฟมตรงๆ แล้วพอเท้าเราเจอโฟมแล้วไปเจอแผ่นทีเนี้ยเราจะเริ่มรู้สึกถึงแผ่นละ แต่ความแน่นตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆ Flame สองจุดศูนย์ แหละที่ที่ที่มันจะรู้สึกแน่นขึ้นนิดนึงคือมันยุบน้อยกว่านะครับ แต่จะไม่ถึงขั้นว่าแข็งไปกระดานเหมือนกับเจ้า Future Future ตัวนั้นจะจะไม่ถึงขั้นนั้น จะมีความแน่นกว่าเฉยๆไอ้ความแน่นตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับโฟม Lightstrike ในเจ้า Boston สิบ ประมาณนั้นเหมือนเราวิ่งกับ Boston สิบอะครับที่ โฟมมันค่อนข้างคงตัวแล้วความไหลของแผ่นยังอยู่นะครับคือมันจะช่วยผลักไหลไปเรื่อยๆทำให้รอบขาเนี่ยมันอยู่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบห้า ขึ้นไป ได้เรื่อยๆนะครับโดยที่รอบขาไม่ตก แต่ความเด้งมันเหมือนมันจะหดไปนิดนึงพอมันเปลี่ยน insole ผมก็งงๆนะทั้งที่จริงๆอ่ะเราน่าจะกดน้ำหนักลงที่ตัวโฟมได้ตรงๆด้วยซ้ำในเมื่อเรา ใช้ insole บางเงี้ยแต่ถ้าเกิดเห็นนะผมกดน้ำหนักอ่ะน้ำหนักผม เจ็ดสิบสองกิโลนะ จะเห็นว่าน้ำมันไม่ค่อยยุบเลยกับผมผมลงหน้าเท้าแต่ลงส้นเนี่ยมันจะมีความยุ่นๆอยู่นะครับ มันจะอย่างที่บอกผมบอกอ่ะมันจะคล้ายๆเยลลี่อ่ะนะโฟมตัวนี้มันจะไม่ได้เหมือนมัชเมลโล่นะครับมันจะคล้ายๆเยลลี่ ลงกลางเท้า ก็โอเคนะ แต่ว่าผมชอบลงหน้าเท้ามากกว่า แต่เวลาลงหน้าเท้าอ่ะมันด้วยความที่มวลมันแน่นขนาดนี้แล้วก็ตัวเอาโซเนี่ยก็มีผลนะเพราะเอาโซอ่ะมันค่อนข้างหนา ทำให้มันรู้สึกถึงความแข็งของเอาโซขึ้นมานิดนึงมากกว่า เอาโซของ Flame สองจุดศูนย์ นะครับ มันจะรู้สึกแน่นๆกว่า นะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่า insole เดิมวิ่งเป็นยังไง เออ insole เดิมวันนั้นผมวิ่งไปอ่ะผมวิ่งได้ความเร็วดีกว่านี้ด้วย heart rate ก็ดีกว่านี้นะครับ คือ insole เดิมมันจะให้ความนุ่มนวลมากเลย มัน เหมือนเราใส่อะไรอ่ะ อืม คล้ายๆ Hoka Rocket เอ็กซ์ หนึ่ง ที่แน่นกว่านิดนึง ประมาณนั้นนะครับ แต่แผ่นนะแผ่นผมว่ามันเออแผ่นคล้ายๆ Rocket X นะคือ มันจะไหลๆแล้วความดีดมันจะไม่ได้แรงมากด้วย แต่ก็ อย่างที่ทราบกันคือตัวเนี้ยมันเป็นแผ่นไนลอนนะครับ ก็คือ ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยวัตถุประสงค์ของมันจริงๆอ่ะมันคือรองเท้าซ้อมนะครับ มันคือรองเท้าซ้อมเลยตามตรงตัวของมันเลย และผมก็มองว่ามันเหมาะที่จะเป็นรองเท้าซ้อมจริงๆนั่นแหละ ถามว่าเอาไปใส่ลงแข่ง ได้ไหม ผมว่าใส่ตัวอื่นจะ ดีกว่าในการลงแข่ง ถ้าในค่ายเดียวกันก็ผมว่าไปหยิบ Flame สาม จะดีกว่า ถ้าเกิดว่าต้องเลือกมีรองเท้าเพียงคู่เดียว ผมเลือก Flame สาม นะครับสำหรับค่าย สามหกหนึ่ง นะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านที่มี Flame สามอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากได้รองเท้าซ้อมอะที่มันไม่ช่วย spoil เรามากอะ Flame สอง et ก็ตอบโจทย์นะ คือมันได้ใช้แรงเรา แต่ถามว่าวิ่งจบแล้วมันมีอาการเมื่อยล้าอะไรตรงไหนไหม ผมว่าไม่เมื่อยล้านะครับ ยิ่งถ้า insole เดิมมันจะดีมากเลย แต่ว่า insole ตัวเนี้ยพอใส่บางอะ ความแน่นของมันก็ไม่ได้ทำให้เราสะท้านฝ่าเท้านะ แล้วผมมองว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่เดินดีมากด้วย คือผมเอาไปเที่ยวผมเอาไปใส่เดินนะ ผมรู้สึกว่ามันมันดีอะคือมันมั่นคงนะครับ จะเห็นว่าแพลตฟอร์มมันค่อนข้างกว้างตามสไตล์ของ Flame สอง หรือ สองจุดห้า ตัวเดิมนะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้โมเดียวกัน แต่โฟมเนี่ยชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่โฟมตัวเดียวกันแน่นอน อันนี้อันนี้แน่นอนเลยว่าไม่ใช่โฟมตัวเดียวกัน ชัดเจนมากๆ พอได้วิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าถามว่ากับราคา พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันหกร้อย เนี่ยที่มันลดลดอยู่คุ้มไหม ผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆคือคุณได้รองเท้าที่หน้าตามันดูดีมากๆ เป็นแบบ โอ้โหรองเท้า racing เลยหน้าตา แต่ว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วกว่ามัน คู่นี้เหมาะสมกับการวิ่ง easy นะครับ easy pace มากกว่า หก เป็นต้นไป อ่า ประมาณนี้หรือห้าก็ได้ ห้า ห้า ศูนย์ จนถึง pace หก หกครึ่ง เจ็ด แปด เนี่ยได้ หรือใส่เดินก็ได้นะครับ ใส่เดินจะซื้อให้ผู้สูงอายุใส่เดินก็ได้ เพราะว่าผมว่ามันมั่นคงมากเลย แล้วก็ความทนทานก็ หายห่วงนะครับ แต่ถามว่าเอาไป long run ได้ไหม ผม จะไม่หยิบมัน เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันแอบระบายอากาศได้ร้อนนิดนึงนะครับ ก็คือเนี่ย ช่องลมเข้ามันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย แต่ลิ้นมันหนา มันก็เลยรู้สึกว่ามันอมความร้อนไปนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้ ซื้อมา easy ได้ ซื้อใส่เที่ยวได้ เพราะว่ามีสีอื่นที่ไม่ใช่สีชมพูด้วยนะ มีสี สีออกใหม่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีขาวม่วงขาวเขียวเนี่ย ขาวม่วงขาวเขียวใส่เที่ยวได้สบาย หรือใส่ทำงานก็ได้ในหน่วยงานที่แบบไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ แต่ถ้าสีชมพูนี้ก็อาจจะ หัวหน้าไม่พอใจสักนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ในการกับเจ้า สามหกหนึ่ง Flame สอง et นะครับ รองเท้าซ้อมมีของจาก สามหกหนึ่ง แนะนำว่าถ้าวิ่ง easy ใช้ insole เดิมดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนอยาก interval ก็เปลี่ยนมา insole นี้ก็โอเค ก็ตอบสนองไวดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ